Wealth Me Up Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีนะคะ มาเจอกันทุกวันศุกร์แบบนี้นะคะ มาอัปเดตสถานการณ์เศรษฐกิจกันสักหน่อย สัปดาห์นี้ก็มีหลายประเด็นที่น่าสนใจนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของเงินเฟ้อค่ะ เพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยขึ้นไประดับสูงสุดในรอบ เจ็ด ปี ก๊าซธรรมชาติในอเมริกาก็ขึ้นไประดับสูงสุดในรอบ สิบสองถึงสิบสาม ปีทีเดียวนะคะส่วนวิกฤตพลังงานที่จีนเองก็ส่งผลให้ทางการจีนต้องขึ้นราคาพลังงานในภาคอุตสาหกรรม และมีโอกาสที่จะไปขึ้นราคาพลังงานภาคครัวเรือนด้วย เพื่อที่จะจำกัดการใช้งานนะคะแต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่าตอนนี้เป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ยยังไม่ทราบนะคะว่าจะออกมาเป็นอย่างไรกับการแก้ไขวิกฤตพลังงานนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้เท่าที่ทราบกันดีนะคะ พอมีโควิด สิบเก้า ปุ๊บนะคะ การใช้น้ำมันหรือว่าพลังงานฟอสซิลรูปแบบเดิมเนี่ยนะคะ ก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญทำให้ในฝั่ง supply หรือว่าผู้ผลิตเอง ตอนนั้นเนี่ย stock น้ำมันล้นเลยนะคะ ก็เลยมีการปรับลดกำลังการผลิตลงนะคะ แต่พอสถานการณ์คลี่คลายนะคะ demand กลับเพิ่มสูงขึ้นอย่างชัดเจนและรวดเร็วนะคะ ในขณะที่กำลังการผลิตก็ไม่ได้เพิ่มทันกับ demand ที่เพิ่มก็เลยเกิดในเรื่องของ supply shortage ขึ้นมานะคะ ไม่นานก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องของตัว chip shortage หรือว่าการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์ต่างๆเป็นต้น เลยกลายเป็นปัญหาที่ผลักดันเรื่องเงินเฟ้อนะคะ จากมิติของทาง cost push นะคะ หรือว่าต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งฝั่งนี้เองเนี่ยก็มาในท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่กำลังจะเริ่มฟื้นตัวเท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นจากภาวะเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้น อาจจะกลายเป็นแรงกดดันเศรษฐกิจที่กำลังฟื้นตัวจนเกิด stagflation หรือเปล่า ตรงนี้เป็นสิ่งที่หลายคนเป็นห่วงนะคะ แต่เงินเฟ้อไม่ได้มาแค่ฝั่งของ supply เท่านั้นค่ะ ฝั่ง demand หรือว่าอุปสงค์ความต้องการซื้อก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน หลายประเทศคลายล็อกดาวน์เปิดเมืองกิจกรรมทางเศรษฐกิจคึกคักขึ้นเดินทางสัญจรมากขึ้น บ้านเราเองนะคะ กรุงเทพมหานครเนี่ยแหละ สัปดาห์นี้มีโอกาสต้องไปงานข้างนอกแล้วก็ไปธุระเนี่ยที่นอกบ้านหลายวันนะคะ ที่เห็นได้ชัดคือรถติดมากนะคะ จนน่าตกใจแล้วไม่เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้มาร่วมปีกว่าแล้วนะคะ คือก็รู้สึกในมุมบวกเนาะว่าเออกิจกรรมทางเศรษฐกิจจะกลับมาแต่ว่าก็กังวลใจเล็กน้อยเหมือนกันว่าเอ๊ะจริงๆตัวเลขผู้ติดเชื้อก็ยังไม่ได้น้อยลงนะคะทำให้ในภาพของเศรษฐกิจเองก็อยากที่จะให้ขยายตัวแหละแต่ก็ต้องขยายตัว แบบที่อยู่ร่วมกับโควิดได้อย่างสบายใจนะคะ เพราะว่าเราคงอยู่แบบปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ได้ เพราะว่าต้องยอมรับว่าอีเวนต์ฉีดวัคซีนแล้ว ครบโดสแล้วนะคะ หรือว่าวัคซีนประเภทไหนก็ตามก็มีโอกาสติดเชื้ออยู่นะคะ แต่แค่อยากให้อัตราการติดเชื้อแล้วเจ็บป่วยหนักกับอัตราการเสียชีวิตเนี่ยน้อยลงเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้ฝั่ง cost push มาฝั่ง demand pull ก็มานะคะ เป็นสองเด้งเลยที่ผลักดันเงินเฟ้อให้พุ่งสูงขึ้นไป ทองคำเองนะคะก็ถือเป็นหนึ่งสินทรัพย์ที่เอาไว้ hedge หรือว่าป้องกันความเสี่ยงเงินเฟ้อนะคะทำให้เมื่อวานนี้เราเห็นราคาทองคำขึ้นไปแต่ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยอีกครั้งนะคะ ราคาขึ้นไปสูงสุดในรอบหนึ่งเดือนทีเดียวค่ะหลายคนถามต่อว่าจะยั่งยืนหรือเปล่ากับการขึ้นของทองคำในรอบนี้นะคะ บอกได้เลยว่าไม่น่าจะยั่งยืนนะคะ เพราะว่าล่าสุดราคาทองคำก็หลุด หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างไรก็ตามประเด็นที่ผลักดันเนี่ยนะคะ นอกเหนือจากเรื่องเงินเฟ้อแล้วก็มีความกังวลใจ ว่า ผู้กำหนดนโยบายการเงินอย่างธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยเองเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่ทำ policy error นะคะหรือว่าดำเนินนโยบายการเงินผิดพลาด ซึ่งเป็นได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ฝั่งแรกก็อาจจะเป็นการที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยช้าจนเกินไปคือ underestimate อ่ะคือไปประเมินว่าเงินเฟ้อมันเป็นแค่ปัจจัยชั่วคราวไม่ต้องกังวลไม่ต้องรีบขึ้น แค่ลด คิว อี ในเดือนพฤศจิกายนนี้เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐไปเรื่อยๆจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง แล้วค่อยไปขึ้นดอกเบี้ยจะปลายปี สองพันยี่สิบสอง หรือว่าปี สองพันยี่สิบสาม ก็ได้นะคะ นี่อาจจะเป็นการประมาทจนเกินไป นักการเงินหลายค่ายก็ออกมาเตือนเฟดเหมือนกันนะคะว่าอย่าประมาทกับเงินเฟ้อ อย่าดูแคลนเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นแรงขนาดนี้ เพราะอย่าลืมนะคะเงินเฟ้อเป้าหมายของเฟดแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่ว่าหลายเดือนที่ผ่านมาเงินเฟ้อเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนพุ่งไปกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะดังนั้นก็เป็นประเด็นที่เราคงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดว่าท้ายที่สุดนั้นเราจะมีโอกาสจัดการเงินเฟ้อจากนโยบายการเงินได้อยู่หมัดหรือเปล่า อันนี้คือ policy error แบบแรกนะคะ ส่วนแบบที่สองก็มีโอกาสเกิดขึ้นเช่นกันนะคะ ก็คือเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยเร็วและแรงจนเกินไป ซึ่งหลายคนก็กังวลว่าถ้าออกมาเป็นแบบนี้จริงก็อาจจะกดดันเศรษฐกิจที่กำลังฟื้นตัวด้วยเหมือนกันนะคะ ก็คงต้องเกาะติดกันอย่างใกล้ชิดส่วนทองคำเองนะคะทาง ดับเบิลยู จี Bullion International นะคะ แนะนำว่าถ้าราคายืนไม่ได้เหนือ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ควรเปิดสถานะขายนะคะ แล้วก็ไปตัดขาดทุนแนวต้านในโซน หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐค่ะ แต่ถ้าอยากจะปิดสถานะขายทำกำไรเนี่ยอาจจะไปดูใกล้ๆกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ดอลลาร์สหรัฐนะคะ แต่ถ้าไม่สามารถยืนได้ก็ควรชะลอการซื้อออกไปก่อน โดยแนวรับถัดไปนะคะก็คือ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ความผันผวนมีเยอะจริงนะคะ เพราะว่าตลาดหุ้นก็พุ่งไม่หยุดเลยนะคะ ดาวโจนส์เนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ปิดบวกไปกว่า ห้าร้อย จุดนะคะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ถือว่าบวกได้แรงสุดนะคะในรอบตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาเลยนะคะ โดยบวกขึ้นไปถึง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ ก็ขึ้นไป หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ส่วนดาวโจนส์เนี่ยห้าร้อย กว่าจุดก็เท่ากับประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ลงทุนอาจจะต้องรับกับความผันผวนแล้วก็ความเสี่ยง แต่ก็มีโอกาสไปพร้อมๆกัน ดังนั้นกระจายการลงทุนยังเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะนำมาฝากกันในปลายสัปดาห์แบบนี้ ส่วน Evergrande เองนะคะ วันก่อนเนี่ยเฟิร์นเพิ่งมีโอกาสไปอ่าน Bloomberg Business Week นะคะ เขาสรุปภาพรวมของ Evergrande ชัดทีเดียวนะคะ ว่าจริงๆตอนนี้มีลูกค้าอสังหาริมทรัพย์เฉพาะ Evergrande นะหนึ่งล้านห้าแสนรายที่รอบ้านแล้วเสร็จ คือจ่ายเงินไปแล้วแต่ยังไม่ได้บ้านว่างั้นเถอะนะคะ แล้วก็สินเชื่ออสังหาริมทรัพย์เนี่ยคิดเป็น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อทั้งระบบนะคะ ส่วนอสังหาริมทรัพย์ของจีนก็คิดเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของระบบเศรษฐกิจ ความมั่งคั่งของคนเมืองค่ะ อยู่ในอสังหาริมทรัพย์ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นสถานการณ์ใน Evergrande ก็ยังประมาทไม่ได้นะคะ เพราะว่าก็มีบริษัทอสังหาริมทรัพย์อีกประมาณสัก สามสี่ แห่งแล้วนะคะ ที่เริ่มผิดนัดชำระหนี้นะคะ คือจ่ายไม่ได้ตามเวลาที่กำหนด อาจจะมีการเลื่อนออกไป สามสิบ วันนะคะ หรือว่าปรับเปลี่ยนดีลในรูปแบบอื่นๆนะคะ เลยต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าภาครัฐเองก็ยังไม่ได้เข้ามาแทรกแซงหรือว่าเข้ามาดูแลอย่างเต็มสูบแค่เพิ่มสภาพคล่องเข้าไปในระบบเท่านั้นนะคะ แต่ว่า Bloomberg Business Week ก็สรุปสุดท้ายค่ะ บอกว่าจริงๆ Evergrande เนี่ยน่าจะผ่านพ้นวิกฤตไปได้แหละ เพราะว่ารัฐบาลน่าจะยังผลักดันโอกาสให้คน สิบ ล้านคนย้ายเข้าเมืองในทุกๆปีนะคะ จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า แต่น่าจะอยากลดขนาดบริษัทอสังหาริมทรัพย์ไม่ให้ใหญ่จนเกินไป ก็เช่นเดียวกับหลายบริษัทที่มีลักษณะใหญ่เกินไป ผูกขาดเกินไป ก็เลยโดนจัดระเบียบอย่างที่เราเห็นนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวนำมาฝากกันเรื่อยๆแน่นอนติดตามกันได้นะคะ ใน Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋า หลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงาน วันนี้ขอบคุณที่ติดตามกัน สวัสดีค่ะ